เฮ้ยกัดแล้วครับ กัดแล้วครับเอ้ยใหญ่จัดกินไม่รู้เรื่อง
1.28 นะครับ ไม่ทันนะครับตัวนี้
โอ้ยตัวนี้ได้ลุ้นหน่อย
ครับมีปลาใหญ่ผมเปลี่ยนเวลาชั่งนะครับเป็น 10 โมงผมรับประกันให้ว่าหลังเที่ยงคนไม่มีปลา ถ้าผมได้ปลาเก็ตผมจะแบ่งกลับบ้านให้
สวัสดีครับนานาทุกคนวันนี้นะครับผมมาตก ปลาช่อนนะครับทริปของนานัทนะครับแกจัด ก็คือเป็น บุฟเฟ่ นะได้กี่ตัวก็เอาไปเลยมีปลาช่อนมีปลาบู่ เอาออกได้นะครับ กติกาก็ได้ทุกเหยื่อยกเว้นเหยื่อสดแค่นั้นนะครับก็เอามาหมดวันนี้ทั้งแบบ vibration พวกกระดี หัวจิกปลายางแต่ เขาบอกว่าบ่อนี้น้ำลึก 2 เมตรถึง2เมตร50เพราะนั้นผมจะเล่นเป็นหัวจิก หนักๆนะครับเท็กซัสตะกั่วหนักๆนะเดี๋ยวเขาเริ่ม8โมง เลิกบ่าย 3:30เดี๋ยวมาดูกันว่า ผลงานจะเป็นยังไงวันนี้ <coughs> เริ่มแล้วนะครับผมเริ่มด้วยหัวจิกก่อนนะ หัวจิกปลายาง นะครับ ตอนนี้ยังเงียบๆอยู่ น้ำไม่ลึกนะ น้ำไม่ลึกจริงๆ5 กรัมพอ5 กรัมพอดีกว่า เมื่อกี้เห็นปลาจิบป่ะไม่รู้นะในกล้อง มันต้อง vibration นะผมว่า เครียดนะเครียดนะ ยังไม่โดนปลากัดเลย ใหญ่จัดกินไม่รู้เรื่อง กัดไม่รู้เรื่องด้วย ถึงไหม
ก็ดีอะ
กระดี่ครับกระดี่ ถึงไหมผมแขนยาวนะจุ่มนะ
มาครับมาครับ
ขอบคุณครับ เอาออกเลยก็ได้ครับขอบคุณครับ
แถวนี้
เดี๋ยวเอาคลิปเปิลอีก ไม่น่าได้1 โลกว่าๆนี่ ไม่น่าโลกว่า
1.28 นะครับ ไม่ทันนะครับตัวนี้
เท่าไหร่ที่หนึ่งเท่าไหร่อยู่
1.49
เอ้ยเดี๋ยวหามาให้ <laughs> มีรางวัลด้วย
ไม่เอาเหรอ
เอาดิ
คืออะไร
เอาหมดอะชั่วโมงนี้ โอ้ขอบคุณครับ
สนุกตัวเนี้ยบอกให้
ไปละ 1.28 โอ้ไม่พอ อุ้มโดนยังอะ ก็ดี กลางบ่อเลย กัดไม่รู้เรื่องเลย <laughs> นานๆตีก็ดีที่ไม่รู้เรื่องเลย โดนไปแล้วนะครับ กัดกระดี กัดไม่รู้เรื่องเลยแต่เห็นฟองแตก ก็เลยวัด ได้มา 1.28 นะยังไม่พอ ที่หนึ่งเขา 1.45 หรือไงเนี่ย เดี๋ยวต้องขุดเพิ่ม เดี๋ยวอาจจะได้ด้วยเท็กซัสนะ ตอนนี้ตกกระดีไปก่อน ตอนแรกว่าจะย้ายนะแหมโดนพอดี เมื่อกี้ดีนะครับมีน้าเข้ามาช่วยช้อนนะน้าอุ้มแกมา แกเพื่อนแกมาเอาสวิงมาช่วยช้อนน้อง ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับมิตรภาพในบ่อ ผมเปลี่ยนนะตอนแรกมัน ใช้ ปลายางตัวใหญ่ นี่เปลี่ยนเป็นหัว10 กรัมแต่ปลาตัวเล็ก โอ้ยตัวนี้ได้ลุ้นหน่อย เอาขอบคุณครับนะ ตัวนี้ค่อยได้ลุ้นหน่อย <laughs>
ตัวนี้กัดปลายาง
กัดปลายางนะครับ
เอาตัวใหญ่เลย
ได้แล้วครับ ขอบคุณครับ โอ้ยตัวเท่าเดิม <laughs> ไม่ช่างแล้ว ตัวนี้น่าจะ โลกว่า อ่ะ สองแล้วนะครับสองแล้วเมื่อกี้มันกิน หัวจิกปลายางตัวแรกกินกระดี <laughs> ตัวที่สามเป็นหัว10 กรัมนะเมื่อกี้ เดี๋ยวตัวที่สามเอาจากเท็กซัส มาที่นี่ไม่ขึ้นจิตนะ ไม่จิตให้เห็นแต่ ถือว่า กัดดีแล้วก็ไซส์สวยมาก แต่ละตัวนี้ขึ้นมา ต่ำสุดวันนี้ที่ขึ้นมาคือ9 ขีด ก็มีปลาบู่ นะ ผมยืนตรงนี้ผมได้มา2จากกระดี1จากหัวจิกปลายาง1นะ ติดเลยวะ เฮ้ย โหตอไม้ เราก็นึกว่าปลากัด ผมต้องหาปลาจากเท็กซัสอีกอย่างจะได้ครบ3อย่าง นะแต่ตอนเช้า ช่วงนี้กี่โมงละเดี๋ยวดูนาฬิกาก่อน9 โมงเอง9:10 เดี๋ยวผมสัก10 โมง บ่อ7 ปีนะครับบ่อนี้ไม่เคยวิทย์นะ ก็คือไม่เคยเปิดตก เลี้ยงไอ้นี่อย่างเดียวหัวบ่อได้อีกแล้วนะเอ้ย โอ้ลุง คงต้อง10 กรัมเหมือนกันนะเท็กซัสดูทรงแล้ว7อาจจะไม่พอ โหปลาคายหมดเลย พักทานข้าวครับ รางวัลหมดแล้วเมื่อกี้ ได้พอดีนะปลารางวัลตัวละ300 บาท ตัวที่3ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้แม่เสียดายจริง รับรางวัลครับ
หนึ่งสอง เรียบร้อย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ฝนจะตกอีกแล้ว สุดยอดไซส์สวยๆเลยนี่
แต้มที่สองครับผม ขอบคุณครับ
แอบดูอยู่ตลอดนะฝั่งนี้กระชังแตกแล้ว นี่มาดูกระชังน้าเขาหน่อยครับกระชังเขา โอ้โห นี่ เต็มกระชังเลยนะ โอ้โห เดี๋ยว กินแถวนี้แหละเมื่อกี้ กอหน้าดินนะ กอหน้าดิน ปลาบ่อนี้กินหน้าดินเลยติดหน้าดินเลย ผมเดินมาเรื่อยๆนะครับมาถึงท้ายบ่อแล้ว มาถึงซุ้มไผ่ ลองไปตีดูแถวนี้ดู นะ ว่ามันจะเป็นยังไง แหมหมายมันเงียบสงบจริงๆ น่าโดนนะ ผมเดินทั่วบ่อนะ ผมจะเดินทั่ว ลองดูสัก 4-5 ไม้นะแถวนี้แต่ซุ้มไผ่นี่เสียวงูเหมือนกันนะ อุ้ยกัดแล้วครับ กัดแล้วครับเอ้ย อะไรอ่ะ หลุดอีกแล้ว กะแล้วมันต้องมีตัว มันกัดแล้วแวงนะกัดแล้วมันโดดเลยโอ้ตัวเมื่อกี้นะ มันกัดมันคาบเหยื่อนะกัดเหยื่อคาบ กระโดดยังไม่ปล่อยนะ ลากไปต่อ ผมส่งสายตามไปเรื่อยๆวัดหลุด เฮ้ย ไปไหนเลยวะ ไม่รู้นะครับมันเฝ้าอยู่เดี๋ยวผมลองดู เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหลุดเหรอ โอ้โห ปลาช่อนเหรอนะ โอ้ยไซส์สวยเลย กัดข้างหน้าเลย <laughs> โอ้วิ่งจูดมานี่
แล้วผมก็ได้ปลาบู่เพิ่มอีก2นะครับ รวมเป็น5กับปลาช่อน3ตัว วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ